อ้าว อ้าว ไปไหนกัน มืดๆอย่างเงี้ยไปไหนกัน
ไป ขึ้นเขา
อ้าวสวัสดีครับ วันนี้จะไปขึ้นเขาพะเนินทุ่งนะครับ เราออกจากบ้านมาตี 3:26 นาทีครับตอนนี้ เราจะไปขึ้นรถที่อุทยานแก่งนะครับ ค่ารถ ไปกลับ 1,800 บาท โอเค ไป เดี๋ยวไปถึงนู่นค่อยดูกันอีกทีนึง ตอนนี้มืดมากครับ
ใช่
เราต้องใช้เวลาการขับขี่ไปเกือบ1 ชั่วโมงได้ครับ โอเค
ไปรอกันดีกว่า
ไป let's go โอ้ถนนตอนคืน สวยงามครับ แต่กระจกไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ <laughs>
ถนนสายนี้ตัวสระอานะ
ไปเราต้องไปก่อนถึงเตือก่อนตี 5นะครับ ไปลุย ถึงแล้ว รอรถครับตอนนี้ ไปรอรถ มืดเลย ขึ้นแล้วนะครับ อ๋อ ไปลุย ขี่พายุฟ้า <laughs> เป็นไงเฟรม <laughs> เป็นไง สะใจเลยโอ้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 ย เป็นไงพิม สุดจัด ขึ้นทางบ้านกลาง บัตรพันทาง ใช่
เราก็เป็นเด็กนี่หว่าเรา
ชาวไทย100
ชาวไทย100ไง
ตังชา300
ไปลุยกันต่อ <laughs> เอ้ยยังหนาวเลยเว้ย เออยังไม่ถึง ไปลุยต่อ มาแล้วครับเข้าป่าแล้วเลยบ้านกลางมาแล้วครับ โอ้
เสียงนกนะคะ
เสียงนกเสียงนก นี่ผีเสื้อล่ะ
เออเขาบอกให้ขับช้าๆเย็นผีเสื้อ
โอ้ย ขับช้าๆลงน้ำอีกแล้วครับโอ้ผีเสื้อมาแล้ว
ผีเสื้อบินมาเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยแมง
ผีเสื้อเมื่อกี้ผีเสื้อตัวนึง
ฮะ
เออโอ้ยลงน้ำแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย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 ลึกกว่าเขาก่อนด้วย โอ้ย
โอ้ย
รถเครื่องไม่น่ารอดนะ
แล้ว
ดีนะที่ไม่เอามา
โอ้ย โอ้ย ขึ้นเนินยังมันเลยครับตอนนี้ โอ้ นี่ทางชันโปรดเว้นระยะห่างโอ้โห โอ้โห โอ้โหเจอเนินนี้เข้าไป
แล้วเราต้องขึ้นไป
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเสียว เสียว
โมงแล้วนะครับ
โอ้ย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 
6 โมงแล้วโอ
ตรง้นี้เอ็นเลยเสียว
ย โอ้ย โอ้ยทางสุดยอดมากประหลัดบอก โอ้ย
ไปต่อไปต่อ
ไปต่อแล้วครับ
ไม่รอ
เป็นไง เป็นไง
คุ้มคุ้ม
คุ้ม <laughs> อ๋อแค่นั่งรถก็คุ้มแล้วนะ
คุ้ม
<laughs> ไปลุยโอ้โห เจอเชิกนี้ไปลุยกันต่อฟ้าเริ่มสว่างแล้ว
อืม
โอ้ย แต่ก็ยังไม่ถึง <laughs>
ตอนนี้เราอยู่บนยอดแล้ว
โอ้ แต่โคตรเย็นเลย
อืม
ไป ยังไม่ถึง
อืม
เส้นทางฮารุโหด โอ้ยหนาวเว้ย
ยังไม่ถึงจุดชมวิว
อืม เอ๊ะ ทำไมท้องฟ้าแปลกๆวะ <laughs> เป็นไง
ก็ ทาง
เออ ลมแรงด้วย ข้างบนจะเจออะไรไหมเนี่ยขอให้โดนขอให้ได้
ขอให้ขอแดดออกว่ามันคือหมอกนะ
หมอกล่ะ
ไม่หนาว
ไปลุยต่อครับ ถามเขาว่าอีก 2-3 กิโล โอ้ยแต่ลมหนาวมาก
โอ้เย็นแบบ เย็นเย็น
ไปลุยกันต่อ ถึงแล้วนะครับ ฮะ อยู่ข้างล่างอยู่กระเป๋าใน เช็ดชูตอนนี้ ห้องน้ำ ไปครับเฮ้ย ที่ดูลมหนาวครับ โอ้ ไปครับ นี่ทางขึ้นครับ ลุ้นครับว่าจะมีทะเลหมอกหรือเปล่า รอลุ้นครับรอลุ้น รอลุ้นหมอกครับตอนนี้ลมมันแรงครับ โอ้ คน อืม
ตอนแรกเลือกมาเพราะอะไรวะ
ลมมันแรงจัดนะ
หนาวมากเลยนะ
อื ม
อันนี้ขาวเลยพี่
อืม ตรงไหน
นู่นข้างบน
เออเราต้องเดินขึ้นมาข้างบนนู้นนะ
ทำนู่นขาว
อืม ต้องรอให้ รอ อืมรอให้ลมมันนิ่งเลยนะ อืม
แปลกแปลกอยู่คนเดียว
โอ้ยแค่นั่งรถก็มันแล้วครับแต่คนก็เยอะครับอืม โอ้คนเยอะมาก ดูผู้คน <laughs> หมอกไม่มีครับ
คนเยอะก็หมอก
มีแต่คนเยอะ คนเยอะก็หมอกหน่อย แต่แดดมันเริ่มมานะ
ใช่เริ่มขึ้น
เออ รอลุ้นอย่างเดียวแล้วอะ แต่ทางนี้ดิมืดมาแล้วเนี่ย
น่ากลัว
อืม
มึงฝนแล้วดังเลย
เป็นไงครับบรรยากาศข้างบนโอ้โหดูดิดูดิดูดิ ดูหมอกมันจางวิ่งหมอกวิ่งหมดอะ ต้องอยู่ตรงนู้นเหรอวะอืมหมอกผมวิ่งหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ข้างล่างแล้วเห็นอะไรข้างล่างไหม
เออ
แล้วก็ อันนี้คือเขาอะไรอะพ่อ
ไม่รู้ดิ
หนาวเปียกเปียกแล้วนะตอนนี้
<laughs> อย่างหนาวเลยตอนเนี้ย
พ่อมันเป็น เมฆฝนเปล่าไม่ใช่หมอกไม่อย่างนั้น
อืม แต่ว่าสวยนะ มันก็สวยอีกแบบนะ คุ้มตรงที่ขึ้นมาแล้วกันแล้วก็ดูผู้คน
อืม
อืม
ดูข้างล่างกันค่ะ คนเยอะมาก
ลงไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้หาอะไรกินก่อน
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาอะไรกินกัน
อ๋อ
เราจะลงมาจากจุดชมวิวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปหาอะไรกินก่อน
ใช่ ไป
เพราะว่าข้างบนอ่ะ ยังไม่มีหมอกแต่มีแค่ความเย็น
โอ้ยแล้วก็ผู้คนเยอะมาก ไป
คือมันหนาวทุกคนมันหนาวมากแต่ว่ายังไม่มีหมอก
ไป
เดี๋ยวต้องไปหาอะไรอุ่นๆกินกันนะ
ไป ไป ไปเลย ไปเถอะหนาวมาก กินข้าวกันเลย <laughs> เลย นี่ครับสวนอาหาร
ที่นี่ก็สนุกมากอะอะไรวะ
ภูกระดึงภูกระดึง
อ๋อ
ไปกินนี่ เดี๋ยวพ่อไป ดูข้างบนกัน
ตามเลย
ฮะ ไปกินเลย
ไปดูวิวมาเป็น
ไม่มีอะไรเลย รอครับ <laughs> นี่ครับลานกางเต็นท์ โอ้ ไปนั่งจิบกาแฟกันดีกว่าครับ ยังหมอกวิ่งตลอดเลยครับ ว้าว กาแฟ ข้าว เป็นไง เป็นไง
เย็นเจี๊ยบ
โคตรหนาวเลย กาแฟครับ ว้าว ข้าวจานกี่บาท 45 พอเนื้อหมูมันแบกมาไกลไง <laughs> เนื้อหมูมันแบกมาไกล กินกาแฟกินข้าวจบแล้ว เดี๋ยวขึ้นไป ดูกับหมอกวิ่งเลยครับ โอ้ยอย่างหนาวเลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งอยู่ตรงจุดชมวิวได้แล้วครับ รอลุ้นครับ ตอนนี้ลมมันมาแรงเหลือเกินครับ หนาวด้วย แต่ขึ้นมาสูดบรรยากาศหนาวๆคล้ายๆภาคเหนือเลยนะครับ เดินขึ้นมาอีกรอบนะ เรารอลุ้นเลยครับว่าจะมีหมอกหรือเปล่า เราจะได้ถ่ายไหม
ผมถ่ายไปแล้วผมจะถ่ายป้ายเดียว
หมวกสีชมพูคือคนที่ต่อแถว รอคิว ค่ะ ต่อคิวกันอยู่
อ๋อรอคิวเหรอ
ใช่ แทรกมีด่า
ไม่มีคิวแล้วมั้งไม่มีคิวแล้วพี่เข้าเลย
ไม่มีคิวแล้วไปเลย
รีบเลยรีบเลย
ไปเลย
เข้าชาร์จเลยพี่
เอาเดี๋ยวก่อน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  อ๋อนู่นนู่นนู่นต่อคิวอยู่
ต่อคิว
คือการต่อแถวถ่ายรูปตรงป้ายเดี๋ยวไม่ถ่ายเหมือนมาไม่ถึง
จริง ไอ้แม่คนนี้ชอบนั่งทำอะไร นั่งนี่
เป็นไรครับปวดขี้เหรอครับ
นั่งทับกัน
อ๋อตอนนั้นอ๋อ รอคิวรอคิวรอคิว
ถึงแล้วจ้า
ปากไม่ได้ทำงานไม่ได้โอ้ย นี่รอคิวรอคิวรอคิวจะได้คิวแล้วนะครับ รอคิวถ่ายป้ายโหสุด
เออนานๆมาที
ๆเสียดายครับไม่มีเจอหมอก แต่วิวมันได้ เหมือนไอ้หมอกขึ้นมานะ ดูท่าต้องมาซ้ำว่ะเป็น ดูท่าต้องมาซ้ำว่ะ
คือบ้านใครอ่ะ
บ้านน่าจะเป็นอุทยาน
นั่นก็นั่นนั่นนั่นก็บ้านคนเหมือนกันใช่ไหมนั่นก็บ้านคน
นี่ไงนี่ไงมุมนี้ก็ได้กิน นี่ไง <coughs> มุมนี้เลย ดูวิวดูวิว ดูวิวเฮ้ย มุมเนี้ยสวย
เอาแค่นี้ก็พอ เกรงใจข้างหลังเขาเห็น
ไม่โดน โอ้ฟิล์มดูดิ ดูในโทรศัพท์ โอ้
อะไร
วิวสวยว่ะ สวยงาม ได้หมอกเสียดายหมอก เสียดายหมอกแต่วิวสวย เคอยู่ แต่ยังไม่เจอหมอก รอ3 โมงครับขึ้นรถแต่ตอนนี้ไม่มีหมอกแน่นอน ไปรอ3 โมงรอขึ้นรถนะครับก็กลับ แต่ขึ้นมาก็คุ้มนะได้สัมผัสอากาศหนาวใช่ไหม กับรถมันๆ
ฮะรถมัน
<laughs> ขึ้นรถมันๆ เคโยทริปนี้ก็ไม่เสียเที่ยวหรอกแต่เสียดายตรงทะเลหมอกนี่แหละ แต่ก็ไม่เป็นไร แค่นี้งวดหน้ายังมีอยู่ อากาศรอบๆนี่ work นะครับวิวสวย นี่ครับที่นั่งชม เดินลงดูได้ไหมมีอะไรไหม นี่เป็นเส้นอีกหนึ่งเส้นทางครับ ว้าว ลมแรงแล้วไปขึ้นรถกันดีกว่า <laughs> สวัสดีทำไมอ่ะ
เปิดคลิปใหม่
เปิดไม่เปิดไม่เปิดแล้วไป
แต่ อ่ะ
เปิดมาตั้งนานแล้ว
วันนี้ก็คือ มันไม่บอกจริงๆนะคะ
ไม่มีหมอกแต่ว่าเราก็มาแก้ตัวกันหลัง
แต่เราก็โอเค
ก็มาแก้ตัวอีกรอบ
เดี๋ยวเรามีคลิปทิ้งท้ายตอนทางขึ้นทางลงดีฟ่า
โอ้โหกูก็ไม่ถ่ายมึงหรอกเหี้ยกูกลัวโทรศัพท์ตก
ทางขึ้นทางลงน่าหวาดเสียวมากทุกคน
เอาเป็นว่ามาลองเอง
ไปดีกว่าคลิปนี้ bye bye ครับไม่เจอหมอกเซล
แต่ว่าลมเย็นอากาศดีทุกคน
อากาศโคตรหนาวเลยแต่ว่ามีแก้ตัวแน่นอนเนาะเจ็บใจไป bye bye
แล้วเราจะรู้ได้ยังไง